สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเพาะเม็ดขนุนละมุดกันนะคะ หลังจากที่เรากินเนื้อไปแล้วนะคะ เม็ดของเขาก็จะประมาณนี้ เม็ดขนุนละมุดนี่เม็ดของเขาจะไม่ใหญ่นะคะแต่เม็ดออกกลมๆแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะนำมาเพาะเมื่อเราแกะแล้วนะคะ เม็ดขนุนนี่เราไม่จำเป็นต้องตากแดดนะคะ เราสามารถเพาะได้เลย แต่ก่อนเพาะเราต้องไปทำความสะอาดก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็จะล้างเมือกที่ติดในเม็ดนะคะออก นี่นะคะใยต่างๆที่ติดเม็ดของเขามา เราก็จะออก ถามว่าทำไมเราต้องล้างเม็ด เพราะว่ากันเชื้อรากันต่างๆนะคะ ที่จะมาทำให้เขางอกช้าอุปกรณ์ในการเพาะของเรานะคะ ก็มีมะพร้าวสับนะคะ แช่น้ำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทรายค่ะ นี่นะคะทรายสำหรับการเพาะ เราใช้มะพร้าวสับรองก้นกระมังนะคะ หลังจากนั้นเราก็โรยทราย โรยทรายบางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากแบบนี้ 1 ชั้น หลังจากนั้นเราก็หว่านเม็ดลงไปค่ะ ให้เม็ดของเขาห่างๆกันนิดนึงนะคะ เวลาแยกรากเราจะได้รากไม่พันกัน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ทราย ถมลงไปแบบนี้เลยค่ะ ให้มิดนี่นะคะ ให้มิดก้อนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่ม หลังจากนั้นรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เราก็วางไว้ในร่ม และอีก15วันเรามาดูกันค่ะ อันนี้หลังจากที่เราเพาะได้1เดือนกับ2วันนะคะ เรามาดูกันค่ะ วิธีคว่ำกับดินแบบนี้จะได้ผลดีขนาดไหน ว้าว แบบนี้เลยค่ะ นี่ขึ้นเพียบเลยนะคะ การเพาะเมล็ดสดๆนะคะ ก็คือเคล็ดลับง่ายๆ ก็คือกางกองไว้แบบนี้นะคะ ก็ขึ้นเยอะมากมายนะคะ แบบนี้ค่ะ ถามว่าหน่อทำไมถึงเหลือง เพราะเราอบไว้นะคะ ทำให้เขาขึ้นดี เดี๋ยวเราก็จะย้ายต้นกล้ามาปลูกในนี้นะคะ ในแก้ว วิธีการย้ายง่ายๆนะคะ ก็คือใช้มือจ้วงแบบนี้ค่ะ ให้มี ดินติดมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ แก้วนี้เราก็เจาะรูนะคะ เจาะรูด้านล่างเหมือนการเพาะกล้าทั่วไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นของเขาก็จะแข็งแรงมากนะคะ เห็นเหลืองๆ เหลืองๆนี่ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเขาจะตายเพราะเราอบไว้เพื่อให้เขา ขึ้น งอกดีนะคะ ก็คือจะพอเรา ย้ายมาใส่แก้วนะคะ แล้วก็รดน้ำไว้ เขาก็จะเขียว ถ้าเขียวภายใน2วันนะคะ ก็กลับมาเขียว ไม่ต้องแปลกใจ นี่นะคะ ใส่แก้วไว้ วิธีการเพาะต้น ขนุนละมุดสูตรนี้นะคะ ก็คือเป็นวิธีที่ง่าย ใช้ธรรมชาติบำบัด ก็คือการกองไว้นั่นเองค่ะ กองแล้วก็ ใช้กะละมังคลุมไว้ เดือนนิดๆนะคะ ก็จะงอกมาให้เราเห็นแบบนี้ ต้นของเขาแข็งแรงมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ขนุนละมุดนะคะ ไปปลูกเป็นไม้โบราณ ต้นละ40บาทค่ะ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ในหนึ่งแก้วเราก็เพาะแค่1ต้นแค่นั้นนะคะ เพราะว่า จะได้ไม่แออัด แล้วก็ใช้ดินเดิมที่เราเพาะเนี่ยค่ะ ย้ายที่อยู่ใหม่ นี่นะคะ เราจะให้ดูวิธีการงอกของเขานะคะ เม็ดของเขาจะอ้าและส่วนใหญ่ส่วน รากเขาก็อยู่ ถามว่าทำไมเราเอาดินเดิมมาใช้ในการปลูก ก็เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ส่วนวัสดุด้านล่างดินด้านล่างก็เป็นดินถุงก็ได้ค่ะหรือผสมเองผสมขี้ ไก่นะคะ ขี้ไก่อัดเม็ดลงไป เขาก็จะได้เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ง่ายๆค่ะ การเพาะ เม็ดขนุนละมุดนะคะ ลองนำสูตร Tangmo ไปใช้นะคะ รับรองเจริญงอกงามดีมากๆค่ะ ขึ้นเกือบทุกเม็ดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ